ขอประทานกราบเรียนว่าอานุภาพอานิสงส์ของการสร้างพระพุทธนเรศศิลาปวงประชาบูชิตประดิษฐานไว้
เหมือนกันเลยนะน้องแอน พี่ก็ชอบอะไรแบบ
ในแผ่นดินนี้
ตอนนี้หนูอัด
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านเทิดทูนเดชะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม พระพุทธนเรศศิลาปวงประชาบูชิต บุญญาฤทธิ์ประจักษ์จริงยิ่งกุศล ปาฏิหาริย์การสร้างสรรค์บุญบันดล บังเกิดผลสำเร็จพลันบุญทันใจ เจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนี บารมีอลังการประทานให้ สาธุชนร่วมบริจาคมากปัจจัย บุญยิ่งใหญ่หลายหลากอีกมากมาย ทีละหยดทีละหยดของหยาดฝน ยังกลายเป็นสายชนล้นหลากสาย ทีละเม็ดของกรวดหินและดินทรายก็ยังกลายให้เห็นเป็นแผ่นดิน1 บวก 1 บวก 1ถึงหลายล้าน สมัครสมานระดมทุนบุญทั้งสิ้น เจ้าประคุณสมเด็จพระทีประทานไว้ในธานิน ทุกชีวินมารับทราบกราบบูชา งานสมโภชพระพุทธนเรศศิลามหากุศล เจริญมนต์เจริญสุขทุกท่วนหน้า อานุภาพอานิสงส์ส่งบุญญา คุ้มชีวาเราทุกคนผลบุญครอง ขออธิษฐานเอาความดีเป็นที่ตั้ง เป็นพลังบุญกุศลผลทั้งผอง จงสำลิดสิ่งดีงามตามคันลอง บุญปกป้องเทพรักษาผาสุขเถิด ร้อยกองน้อมถวายโดยพลตรีนเรศจิตรักษ์ครับ